มีดนาโน ผสานภูมิคุ้มกันคีโมเฉพาะจุด รักษามะเร็งตับอ่อนครบจบในครั้งเดียว ขอขอบคุณที่เชิญเข้าร่วมการประชุมวิชาการครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการรักษามะเร็งด้วยวิธีการบาดแผลเล็กของประเทศจีน โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์นิวลี่จื้อ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า เข้าร่วมการบรรยายในการอบรมครั้งนี้ด้วย ภายในงานได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการใช้มีดนาโนในการรักษามะเร็งตับอ่อน รวมถึงการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด และคีโมเฉพาะจุด รักษาพร้อมกันภายในการรักษาครั้งเดียว จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามะเร็งตับอ่อนได้อย่างมาก การประชุมครั้งนี้ การใช้มีดนาโนรักษามะเร็งตับอ่อนได้กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรง โดยมีศาสตราจารย์หวาง ไคเหวิน จากมหาวิทยาลัยไต้หวัน ศาสตราจารย์หวังจงมิน จากโรงพยาบาลยู่จิง ศาสตราจารย์จางเซียว จากโรงพยาบาล สามร้อยเอ็ด ศาสตราจารย์สวีหลินเฟิง จากมหาวิทยาลัยจงซาน และทีมของศาสตราจารย์เจียงเทียนอัน จากมหาวิทยาลัยจื้อเจียง ต่างนำเสนอการประยุกต์ใช้และความก้าวหน้าของการรักษาด้วยมีดนาโนจากมุมมองต่างๆ ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและอุปกรณ์ ในอนาคตมีดนาโนจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด